สวัสดีครับ Pick a Card นะครับ วันนี้ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้คุณเก่งกว่าใครในเรื่องอะไรบ้าง ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง โอเค เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำทำสแตมป์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลย ไปฟังคำทำนายกันครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ตอนนี้คุณเก่งกว่าใครในเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย เป็นนักบุกเบิกที่ดีนะครับ เป็นนักบุกเบิกที่ดี เป็นผู้เริ่มต้นก่อนใครได้ดีนะครับ หากไม่มีใครกล้าที่จะทำที่จะบุกเบิก เดี๋ยวคุณจัดการให้ คุณกล้า คุณอาสานะครับ แล้วก็นะ คุณเป็นคู่หูที่ดี คุณเป็นเพื่อนที่ดี คุณเป็นหุ้นส่วนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนเคียงบ่าเคียงไหล่ที่ดีให้กับผู้คนได้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครเท่านั้นแหละนะครับ คุณดูแลทรัพย์สิน ดูแลของของตนเองได้ดีกว่าใคร ปกป้องทรัพย์สินปกป้องของของตนเองได้ดีกว่าใครนะครับ หากมีเรื่องสำคัญ เรื่องความลับ เรื่องทรัพย์สินของสำคัญ ที่จะต้องดูแลเป็นอย่างดี คุณนี่แหละคือคนที่จะดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เก็บเงินเก่งกว่าใครอีกนะ เมื่อเทียบกันแล้วนะ เราไม่วัดกันที่จำนวนเงินนะครับ เราวัดกันที่ว่าเก็บได้หรือไม่ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ยตัดใจเก็บเงินออมเงินได้ยากเหลือเกินนะครับ แต่สำหรับคุณเนี่ย คุณทำได้เป็นธรรมชาติมากๆ ในการเก็บเงินออมเงินนะครับ แล้วก็คุณนั้นเป็นคนที่ดูมีอำนาจบารมีนะครับ ในสายตาผู้คนเนาะ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย คุณเก่งกว่าใครในเรื่องของความประสบความสำเร็จ ในแรงมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ แรงผลักดันที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ความขยัน ความความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์นะครับ ความร้อนแรงนะ สู้ใจกล้า สู้ชีวิตใจกล้า ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากกว่าใครนะครับ เออ หลายๆคนเจอปัญหาเยอะหน่อยท้อนะ คุณไม่ท้อ คุณสู้อย่างเดียวนะครับ คำว่าท้อแท้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากสำหรับคุณ จิตใจเข้มแข็งกว่าใครด้วยนะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรในชีวิต จิตใจเข้มแข็งมากๆนะครับ ยืนหยัดในความดี ยืนหยัดในความถูกต้อง ฉลาดเป็นกฎเลยนะ ฉลาดไหวพริบในการเจรจาในสุดๆเลยนะครับ เป็นที่รักของใครหลายๆคนนะครับ เนื้อหอมนะเนี่ยนะ ใครๆอยู่ด้วยก็รู้สึกปลอดภัยนั่นแหละ คนเลยสบายใจที่จะเข้าหา คนเลยสบายใจที่จะคบค้าสมาคมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะ เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของความรู้สึกดีๆของผู้คน มีคุณก็มีรอยยิ้ม มีคุณบรรยากาศมันก็ดูผ่อนคลายขึ้นโอ้คุณเป็นคนที่สนุกสนาน สนุกสนาน ได้เก่ง ปล่อยวาง สบายๆได้เก่ง ทำให้บรรยากาศมันสนุกสนานได้เก่ง ทำให้บรรยากาศมันสบายๆได้เก่งกว่าใครเขานะครับ ไม่น่าคนถึงชอบเข้าหาคุณนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่คนจะชอบเข้าหาคุณ เรื่องใฝ่เรียนใฝ่รู้ ต้องยกให้คุณเลยนะครับ เป็นคนที่แบบว่ากระหายรู้อะสงสัยใคร่รู้กระหายรู้นะครับ ทำไปตรงนี้ เอ๊ะ มีข้อสงสัยค้นหาคำตอบนะครับ เป็นอย่างเงี้ยนะ ถ้าสนใจอะไรแล้วหาคำตอบได้ดีมากในเรื่องนั้นๆนะครับ เป็นคนที่มีความกล้าหาญด้วย เนี่ยกล้าอีกแล้วนะครับ มีความกล้า มีความทะเยอทะยาน ไม่ได้เกรงกลัวต่อสถานการณ์ใดๆนะครับ ทั้งกล้า ทั้งสู้ ทั้งลุยเนาะ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย จิตใจเข้มแข็ง ฉลาด เป็นที่รักของผู้คน อยู่ด้วยแล้ว บรรยากาศมันดี มันรู้สึกดีนะครับ นี่คือ ทั้งหมดนะครับ ที่คุณทำได้เก่งกว่าใครในตอนนี้นะ ฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับ รู้สึกดี รู้สึกสบายใจ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ ขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ตอนนี้คุณเก่งกว่าใครในเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ จิตใจเข้มแข็ง กว่าใคร อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆถาโถมนะ ความยากลำบาก หรือสถานการณ์ที่ คนทั่วไปเจอต้องท้อ คุณไม่ท้อนะครับ คุณยืนหยัด นะ คุณยืนหยัด คุณเข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ คุณเป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นหุ้นส่วนที่ดี เป็นเพื่อน เป็นคู่หู เป็นคู่คิดที่ดี ร่วมงานกับคุณแล้ว ช่วยกันทำอะไรกับคุณแล้ว ถ้าได้ช่วยกันทำนะ โอ้โห สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ รับมือกับสถานการณ์ที่ เลวร้าย รับมือกับวิกฤตได้ดีกว่าใครนะครับ จัดการ กับสถานการณ์ที่วิกฤตได้ดีกว่าใคร มีสติได้ดีกว่าใคร นะครับ มีสติจดจ่อเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตหรือสถานการณ์เลวร้ายได้ดีกว่าใคร โห ยอดคนจริงๆนะเนี่ย จิตใจเข้มแข็งไม่กลัวอะไรเลย แถมยังมีสติดีมากด้วยนะครับ เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้เยี่ยม ยื่นข้อเสนอเจรจาต่อรองได้ดี นะครับ เป็นคนที่กล้าต่อรอง เป็นคนที่กล้ายื่นข้อเสนอ นะ กล้าต่อรอง กล้าเสนอ ไม่ได้คิดว่าการต่อรองเป็นเรื่องที่ น่ากลัว หรือเป็นเรื่องที่ไม่ควร คุณมองว่าไม่ว่าจะ กับใครหรือยังไงมันก็ สามารถต่อรองได้กันทั้งนั้นแหละ สามารถเจรจากันได้ทั้งนั้นแหละ นะ ไม่ได้คิดว่าใครเหนือกว่าเราสักเท่าไหร่หรอกนะครับ มันเจรจากันได้ มันต่อรองกันได้นะครับ ยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกันได้ อืม <coughs> โอ้จิบน้ำแป๊บนึงนะครับ เรียกได้ว่า หาผลประโยชน์ ได้เก่งนะครับ หากำไรได้เก่ง หากำไรได้เก่ง หาผลประโยชน์ได้เก่ง หาผล ดีๆ ให้กับตัวเองได้เก่ง นะครับ ทำได้ดี ทำได้เก่งเลยในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเองนะครับ ทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของการงานก็ทำได้ดีนะ ทำมาค้าขายทำได้ดี ถ้าถามหาผลงาน ถามหาผลกำไร ทำได้ดี ทำได้เก่งเลยนะครับ เก่งในเรื่องการหาผลประโยชน์ให้กับตนเองหรือฝ่ายตนเองนะครับ คุณทำการปรับเปลี่ยน ตนเอง ให้กลับมาดีขึ้นได้ดีกว่าใคร หรือแก้ไขปัญหา ให้มันถูกต้อง ได้ดีกว่าใครนะครับ แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้มันถูกต้อง เนี่ย ตรงนี้คุณทำได้ดีกว่าใครเลย นะครับ คุณอาจจะดูเข้มๆ ดูดุๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมีเมตตานะ เป็นคนที่มีเมตตานะครับ ใจดีด้วยนะครับ โห ใบนี้หนักเลยนะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งทั้งด้านที่ดีและด้านที่ร้ายนะ ร้ายคุณก็ร้ายสุดๆได้ เก่งคุณก็เก่งสุดๆได้นะครับ คุณเป็นไปได้หมดนั่นแหละครับ แต่ด้วยความที่ว่าจิตใจเป็นอย่างนี้นะครับ จิตใจเป็นคนที่มีความเมตตาต่อผู้คนนะ เลยมาในทางที่ดี มายืนหยัดในทางที่ดีซะส่วนใหญ่นะครับ หากว่าร้ายนี่ร้ายได้สุดๆเลยนะครับ ร้ายได้เก่งพอๆกับทำเรื่องดีๆนี่แหละ แต่จิตใจมันติดเมตตาไปแล้วนะครับ ติดความเมตตาไปแล้ว อือหือทำอะไรก็มักจะสำเร็จกว่าคนทั่วไปเนาะ ให้ทำอะไรในส่วนใหญ่จะสำเร็จนะ สิ่งที่คุณทำเนี่ย ส่วนใหญ่จะสำเร็จ ส่วนใหญ่จะสมปรารถนาเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคุณ คุณเชี่ยวชาญเรื่องศิลปะ มากกว่าใครเขาเนาะ เป็นแนวครีเอท เป็นแนวศิลป์มากกว่าคนทั่วไปนะครับ โดยหลักๆแล้วเนาะ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่ทำอะไรก็สำเร็จ นี่เรียกว่าเป็นความเก่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำอะไรก็สำเร็จไปบ่อยๆนะครับ แต่คุณเนี่ยทำอะไรเนี่ยสำเร็จเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่ไง จังหวะนี้ไงมาจนได้นะครับ ที่บอกไปนะครับ ถ้าให้ร้ายนี่ร้ายได้สุดๆนะครับ เนี่ย ถ้าได้ร้ายนี่คือแบบไม่เอาอะไรแล้วเนี่ย ไม่ ไม่ต้องเหลืออะไรแล้วนะครับ ถ้าหากว่าได้ร้ายนะ ถ้าหากได้ร้าย ได้ทำลาย ได้ตัด ได้ยุบ ได้เลิก อย่างเงี้ย ไม่เหลือเยื่อใยเลยนะ แล้วก็ไม่เหลืออะไรด้วยนะครับ อะไรมันจะไปโหดขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะขึ้นมาให้ด้วยนะเนี่ย คือใบนี้ก็เฉลยแล้วแหละว่าคุณเนี่ยถ้าร้ายก็ร้ายได้สุดๆเหมือนกันนะครับ แต่ขึ้นมาขยายว่า ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆอะ ถ้าคุณได้ร้ายอะ คุณร้ายใส่ใครอะ ฝ่ายนั้นอะไม่เหลือเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะ อ่ะ ใบสุดท้ายครับ ช่วยเหลือผู้อื่นได้เก่งนะครับ ช่วยเหลือผู้คนได้เก่ง ช่วยเหลือผู้อื่นได้เก่งนะครับ แล้วก็ การสร้างสิ่งที่เคยมี แล้วมันเสียไป ให้กลับมามีเหมือนเดิม ทำได้เก่งด้วย ตามหาสิ่งที่ขาดหายไป กลับมาได้เก่งด้วยนะครับ น้ำหนักอะไปในทางที่ว่าช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละ ช่วยเหลือผู้อื่นได้เก่งนะครับ อย่างที่ไพ่ใบอื่นก่อนหน้านี้ได้บอกมานั่นแหละนะครับว่า เออ คุณแก้ปัญหาจากผิดเป็นถูกได้ดีนะ คุณช่วยผู้คนได้ดีนะ คุณรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ดีนะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจึงช่วยผู้คนได้ดีมากนะ ฟังแล้วก็ อืม รู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็น่ากลัวไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าหากว่าได้ทะเลาะกับคุณนะ เก่งแบบน่าชื่นชมนะครับ เก่งแบบมีเขี้ยวเล็บน่าชื่นชม และในขณะเดียวกันก็น่ากลัวสำหรับใครที่ทะเลาะกับคุณนะ เป็นอย่างนี้เนาะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ แล้วก็ไม่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ